โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า Ro fruit กันนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำอะไรกัน เราก็จะมารีวิวเคียวฮาโลวีนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มา สอนวิธีการลงดันด้วยนะกันนะ ซึ่งก็ ที่ลงดันเนี่ยก็อยู่ตรงสกายเปียชั้นบนสุดนะครับนะเอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับก็ ร้าน Ion Shop มีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits King Legacy แล้วก็มีบริการรับฟาร์มสำหรับไอ้พวกขี้เกียจฟาร์มอะนะ แล้วก็มีบริการเติม Robux ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อือ อีกร้านหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันนะครับ
ใครที่มองหาเว็บสุ่มผลปีศาจถาวร ผลโมจิถาวร และก็ซื้อผลโมจิถาวร แนะนำเลยนะครับเว็บนี้เลย ARTZONE นะครับทุกคนนี่เลยครับ สามารถสุ่มได้ สามารถสุ่มผลปีศาจถาวร สุ่มผลโมจิถาวร แล้วก็มีผลให้เลือกหลากหลายผลนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปลองสุ่มกันเลย เดี๋ยวเราไปลองซื้อกันเลยเนี่ยฮะผมจะมาซื้อผลโมจินะครับนี่ เติมเงินมา หนึ่งร้อย แล้วก็ใส่อ่า user ใส่รหัสเกมของเราไปแล้วก็เราก็กดซื้อตรงนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะ แล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ คนดูกดซื้อปั๊บแล้วก็กดใช้ไปเลย นี่ครับสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลย ใครอยากจะไปซื้อก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ
เอาล่ะ ซึ่งก่อนที่เราไปลงดันกันนะครับ นั้นเราก็ต้องมารีวิวเคียวก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งวิธีการหาเคียวก็ง่ายๆครับก็ไปฟาร์ม ฟาร์มโซให้ถึงร้อยหนึ่งแล้วก็ไปซื้อ orb แล้วก็ไปเสกบอสแล้วก็ตีแค่นั้นครับ โอกาส เอ่อ โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ เขาว่างั้นนะ <laughs> โอเค เอาล่ะ ก็ เคียวก็เป็นรูปร่างหน้าตามมานี่เลยเดี๋ยว ขอแป๊บนึง โอเค อันนี้ก็เป็นรูปร่างของเคียวนะครับ นี่ เห็นปะวะ นี่มันเนี่ย โอเคอันนี้ก็เป็นรูปร่างของเคียวนะครับ นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นของ limited นะครับ ก็รีบหากันแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นการตีธรรมดานะครับ อันนี้เป็น skill Z นะครับ แล้วก็เป็น skill X นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เอาล่ะ มา เรามาลงดันเลยแล้วกันนะครับนะ วิธีการลงดันนะครับ เราก็ต้องหาผลปีศาจมา ผลปีศาจที่ผมเออเอามาก็เดี๋ยวลองดูนะ มีทุกระดับนะครับ มีทั้งกากสุดปานกลางแล้วก็เออสีแดง ใช่ อ่ะ อันนี้กากสุด อ่ะ ซึ่งอันนี้ผมลองแล้วนะครับว่า อ่ะ กดดู อ่ะ กดไป มันใช้ไม่ได้นะครับ ผล ผลมันกากเกินนะ <laughs> ผลมันกากเกิน อ่ะ ลองผลแบบปานกลางปานกลาง ผลยางก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเค อ่า ซึ่งผลผู้แบบระเบิดเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมันกากเกินนะ <laughs> มันกากเกิน โอเค พอเราเอ่อทำการเนี่ยลง raid แล้วเราต้องรอมันก่อนนะ มีประมาณสัก มีมันจะมีห้า wave นะครับ อ่า ให้เราตบลิงพวกนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเกิดก่อนแป๊บนึง โอเค มันเกิดแล้ว อันนี้ wave แรกนะครับ อ่ะ ซึ่งเราก็รอมันก่อนนะ เร็วไปเร็ว เดี๋ยวลืมลืมเปิดฮาคิ เดี๋ยวตายเห็นตายอ่ะ ซึ่งไอ้พวกลิงพวกนี้นะครับ ก็จะมีโอกาส drop orb ด้วยนะ orb เนี่ยก็เอาไว้ทำแบบว่าเผ่า เอ่อ เผ่า เผ่ามนุษย์เงือกนะครับ เออ orb นี้ไว้ทำเผ่ามนุษย์เงือกนะครับในซึ่งก็ เอ่อ วิธีการทำก็ผมก็บอก แต่ว่า แมปมันอัปเดตอะผมยังไม่รู้จุดเหมือนกันนะครับนะเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำยังไงนะครับนะสำหรับอัปเดตใหม่นะก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับนะเออผู้เผ่าอะไรเงี้ยว่าเขาเพราะว่าเขาก็น่าจะเป็นจุดนะครับ อ่ะ โอเคอันนี้เป็น wave ที่สองนะครับ ซึ่งไอ้ลิงพวกนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อ เอ่อ drop เงินอ่ะ drop เงิน drop เงินตัวละหมื่นนะครับ แล้วก็ อี พี หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ drop drop อี พี แค่หนึ่งนี้มัน drop ให้กูก็ได้มั้งนะ <laughs> แต่ว่า drop ตังค์เยอะนะครับ เออตัวละหมื่นเลยนะ ก็ drop ตังค์เยอะใช้เล่นเนี่ยตัวละหมื่นเลยนะ โอ้อะไรวะ โอ้ ไอ้เชี่ยสองอันเลย <laughs> มึงมึงมึงเอามาทำอะไรเนี่ยหรือ what the fuck ออกมาดูเงือก วี สองต้องมาละจริง โอเคนะครับ แล้วก็ตัดกันมาที่ wave ห้ากันเลยละกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า wave สุดท้ายนะครับ เอาไปไหนนะตามมาดิ เออตามมาตามมาตามมา อืม ปั่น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  โอเคก็จบ wave กันแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการที่มันจะ drop ไอ้พวก orb ที่มันแบบ ไร้ประโยชน์นะ <laughs> ไร้ประโยชน์ มากๆนะฮะสำหรับคน สำหรับใครที่ไม่ต้องการเผาเอ่อเผาเผาเอ่อเผาเงือกแล้วก็แบบ โคตรไร้ประโยชน์นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนอกจากการที่โยนโยนทิ้งน้ำนะ <laughs> อ่ะก็วางวันนี้แล้วกันนะ โอเค โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับนะ ใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บรู